นะคะทั้งใน คิว สอง ถึง คิว สี่ ของปี สองพันสิบสี่ นะคะแล้วก็เป็นการอัปเดต Market เอ่ออัปเดต Project นะคะที่อยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่ว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอเริ่มที่ Key Highlight ก่อนนะคะสำหรับ Key Highlight ใน คิว หนึ่ง ปี สิบสี่ นี้นะคะ ท่านคงได้ทราบตัวเลขผลประกอบการไปแล้วนะคะทีนี้ขอสรุปโดยย่อๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในไตรมาสที่หนึ่งนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าในไตรมาสนี้เนี่ยเรามี ผลผลเขาเรียกว่า Margin หรือว่า จี อาร์ เอ็ม เนี่ยนะคะปรับเดียวปรับตัวดีขึ้นมากกว่าเมื่อ คิว หนึ่ง ของปีที่แล้วเอ่อ คิว สี่ ของปีที่แล้วนะคะ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวแก๊สโซลีนเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะคะมี demand เข้ามาค่อนข้างเยอะก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ จี อาร์ เอ็ม เนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ ในระหว่าง คิว หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีความผันผวนของราคาน้ำมันดิบค่อนข้างเยอะนะคะก็จะทำให้ตัวราคาของน้ำมันดิบเนี่ยตกต่ำลงมาจาก คิว สี่ ของปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดเนี่ยลงมาเหลือประมาณหนึ่งร้อยสี่ใน คิว หนึ่ง ปีนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิด stock loss เกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามี ราคาที่ตกต่ำลงมาเนี่ยก็จะเป็น stock loss เกิดขึ้นในบัญชีของบริษัท ส่วนทางด้านตลาดของพาราซิลีนนะคะใน คิว หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะ margin จะ soft ลงไปบ้างนะคะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดข้างในอีกทีหนึ่ง margin ที่ soft ลงไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็เนื่องมาจากว่ามี capacity ที่เข้ามาในตลาดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะมีมี new capacity เกิดใหม่เข้ามาในตลาดเยอะ โดยโดยเฉพาะที่มาจากจีนนะคะแล้วก็ทางด้านของเกาหลี แล้วอีกเรื่องอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการ slow down ของ demand ด้วยแล้วก็เรื่องของโพลีเอสเตอร์ที่ demand ซึ่งลดลงไปอันนี้ก็ทำให้เป็นแรงกดดันให้ราคาของพาราไซลีนเนี่ยลดต่ำลงไปแล้วก็ margin ก็ลดลงไปด้วยนะคะ ส่วนตัว lube base ซึ่งเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของเราเนี่ยก็ margin ค่อนข้างจะคงที่ maintain อยู่นะคะ เป็นเพราะว่าตัว base oil supply ในตลาดเนี่ยมันมีการ shutdown โรงโรงงานไปบางส่วนนะเพื่อซ่อมแซมนะคะก็ทำให้ราคายังคงไม่ เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อ Q ที่แล้วมากนัก ในแง่ของ Business Highlight ของตัวธุรกิจของไทยออยล์เองทั้งหมดเนี่ยนะคะ โรงกลั่นเราเนี่ยใช้กำลังการผลิตใน Q ที่ผ่านมา คิว หนึ่ง เนี่ยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ utilization rate นะคะแล้วก็สามารถที่จะ ขายในประเทศได้ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนั้นตัว Aromatics ที่ผลิตพาราไซลีนเองเนี่ยก็ Optimum Run อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ Base Oil อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Power เป็นอีกธุรกิจหนึ่งธุรกิจไฟฟ้าของไทยออยล์ ก็ ใช้กำลังการผลิตที่ค่อนข้าง เต็มเต็มความสามารถเต็มกำลังการผลิตนะคะยกเว้นแต่ส่วนของ ไอ พี ที โรงโรงไฟฟ้าอันหนึ่งซึ่ง อยู่ใน จี พี เอส ซี ซึ่งเป็นบริษัทที่เราเข้าไปร่วมร่วมทุนด้วยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยมีการ Shutdown สำหรับการ maintenance ตาม plan เนี่ยไปประมาณหนึ่งเดือนอันนี้ก็อาจจะทำให้ตัว utilization rate ลดลงไปบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของธุรกิจ Marine และธุรกิจ Solvent แล้วก็ Ethanol นี่ก็ใช้กำลังการผลิตค่อนข้างที่จะเต็มที่นะคะตาม demand ที่มีในตลาด ส่วนทางด้าน financial highlight หรือการทางด้านการเงินเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าเรามีในใน คิว หนึ่ง เนี่ยเรามีกำไรจากการทำ hedging อยู่ที่เป็น oil hedging หรือ commodity hedging เนี่ยอยู่ประมาณหกร้อยล้านบาทนะคะแล้วก็ได้ เอฟ เอ็กซ์ gain มาอีกประมาณ หกร้อยเก้าสิบสองล้านบาทนะคะนอกจากนี้เรายังมีการออกหุ้นกู้ไปนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทใน คิว หนึ่ง ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีแต่เป็นหุ้นกู้สถาบันนะคะไม่ได้ไม่ได้เป็นหุ้นกู้ ที่เป็น Public นะคะอันนี้เรามีการคืน เงินกู้เดิมนะคะหุ้นกู้เดิมเนี่ยที่ถึงกำหนดอายุ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทแล้วเราก็มีการออกหุ้นกู้ใหม่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทอันนี้เป็นหุ้นกู้ซึ่งมีอายุตั้งแต่สามปีห้าปีเจ็ดปีนะคะอันนี้ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมีการจองเข้ามาค่อนข้างเกินความความต้องการนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือทางด้านการเงินก็คือเรื่องของการ confirm credit rating ของเรา rating เราก็ยังคงได้อยู่ที่เดิมนะคะคือ เอส แอนด์ พี นี่อยู่ที่ Triple B นะคะแล้วก็ Moody's ก็อยู่ที่ บี เอ เอ วัน นะคะแล้วก็ Fitch Rating ที่เป็น local rating เนี่ยอยู่ที่ เอ เอ ลบนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยทางด้านการบัญชีเนี่ยเรามีการใช้นโยบายการบัญชี adopt นโยบายการบัญชีใหม่ที่เรียกว่า ที เอฟ อาร์ ไอ ซี ที เอฟ ไอ ซี โฟร์ นะคะซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ รับเรื่องของการ ดูเรื่องสัญญานะคะสัญญาที่แปลงสภาพมาเป็นการ lease นะคะการเช่านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีผลกระทบ ในแง่ของงบกำงบกำไรสะสมของเราแล้วต้องมีการ restate งบนะคะซึ่งอันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีผลทางตัวเงินนะคะเป็นเรื่องของตัวเลขทางบัญชีที่มีการปรับปรุงให้เข้ากับ นโยบายการบัญชีใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งถูกบังคับใช้ในปีนี้นะคะ ส่วนภาพต่อไปเนี่ยเราจะดูในรายละเอียดนะคะที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบว่าตัว รายละเอียดของราคาน้ำมันนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบไปว่าราคาน้ำมันดิบใน คิว หนึ่ง เนี่ยใน on average แล้วเนี่ยลดต่ำลงไปมากกว่าเมื่อ คิว สี่ ปีที่แล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่า เราเปิดมาที่หนึ่งร้อยแปดนะคะระหว่างงวดเนี่ยทั้งตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนา ก็จะ มีความผันผวนอยู่ในระหว่างหนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยห้านะคะ เหรียญต่อ บาร์เรลแล้วก็มาปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่เหรียญต่อบาร์เรลนะคะถ้าจากดูจากภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็ทำให้เกิด stock loss เกิดขึ้นนะคะประมาณเหรียญกว่าๆส่วนที่เรียนไปเมื่อกี้เรื่องของ margin นะคะว่าทำไม คิว นี้เนี่ย margin ของตัวตัวโรงกลั่นเนี่ยถึงดีนะคะก็จะดูได้จากภาพนี้ว่า เราเห็นจะเห็นได้ว่าตัว ที่ปรับตัวดีขึ้นมากๆก็คือตัวผลต่างระหว่าง ยู แอล จี เก้าสิบห้า กับดูไบนะคะ เมื่อ คิว สี่ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่แค่ เก้าจุดสอง เหรียญต่อบาร์เรลนะคะแต่มาเป็น คิว หนึ่ง ปีนี้เนี่ยสูงขึ้นมาถึงสูงขึ้นมาถึงประมาณ สิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะคะก็จะทำให้ มี margin ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยซึ่งส่งผลให้ตัว จี อาร์ เอ็ม หรือ ตัวผล ผลต่างของส่วนต่างของราคาน้ำมันกับราคาน้ำมันดิบเนี่ย มากขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นจากใน คิว สี่ ปีที่แล้วที่ หนึ่งจุดเก้า มาเป็น ห้าจุดหนึ่ง ในปีใน คิว หนึ่ง ปีนี้นะคะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยค่อนข้างคงเดิมคือตัวเจ็ตผลต่างระหว่างน้ำมันเจ็ตกับน้ำมันน้ำมันอากาศยานกับน้ำมันดิบดูไบเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงของเดิมนะคะทั้ง เจ็ตแล้วก็ตัว diesel oil นะคะซึ่งก็อันนี้ก็ยังคงถือว่าอยู่ในระดับสูงนะคะ ส่วนอันนี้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 เป็นภาพที่โชว์ให้เห็นว่าเมื่อกี้นี้จากส่วนต่างของ ราคาน้ำมันที่ลดลงนะคะจากหนึ่งร้อยแปดมาเป็นหนึ่งร้อยสี่เนี่ยทำให้เกิด stock loss ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญ ต่อ ต่อบาร์เรลนะคะเพราะฉะนั้นก็เมื่อ เอา จี อาร์ เอ็ม ของเราเนี่ยหักกบลบกับส่วนต่างของ stock loss แล้วเนี่ยก็จะเหลือเป็น accounting จี อาร์ เอ็ม ในทางบัญชีเหลืออยู่เพียงแค่ สามจุดสี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ในใน quarter ที่หนึ่งที่ผ่านมานี่นะคะเรามีการใช้น้ำมันดิบจากที่ไหนบ้างแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ที่ได้มีอะไรบ้างนะคะก็จะแสดงด้วยภาพนี้นะคะ ในภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเรามีการนำนำน้ำมันดิบเข้ามาจาก Middle East เนี่ยค่อนข้างเยอะถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำมันดิบที่เราใช้ในในโรงกลั่นนะคะส่วนที่ใช้ในประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ มาจากที่อื่นๆก็คือจากแอฟริกาแล้วก็จากอินโดเนี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัว Product ที่ที่ได้เนี่ยนะคะ เรียงจาก Product ที่ดีที่สุดก่อนนะคะก็คือ ที่เป็นดีเซลกับเจ็ต ที่เป็นดีเซลกับเจ็ตนะคะตรงดีเซลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เจ็ตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นน้ำมันดิบส่วนที่เอ๊ะเป็น Product ส่วนที่ ทำให้ทางไทยออยล์เนี่ยมี Margin ดีนะคะเป็นเพราะว่ามันได้ Margin สูงเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนที่ที่ดีที่สุดนะคะของของตัว Product ของไทยออยล์ส่วนที่รองลงมาก็คือตัวที่เป็นแก๊สโซลีนนะคะ อยู่ที่สิบสี่เหรียญนะคะแล้วก็เป็น Platformate อยู่ที่สิบ โทษโทษค่ะ แก๊สโซลีนอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัว Platformate อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ คือทั้งหมดเนี่ยก็จะ ตัวเป็น Product Output ที่เราได้ซึ่งถ้ามามองในเทียบเคียงกับตัว Domestic Demand แล้วเนี่ยค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่าตัว Domestic Demand ของเราเนี่ย ในประเทศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ น้ำมันอากาศยานกับน้ำมันดีเซลนะคะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยไทยออยล์ผลิตได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นไปทางเดียวกับตลาดก็จะทำให้เราสามารถที่จะขายในประเทศได้ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูจากภาพนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าการที่เราขายในประเทศได้ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนื่องจากว่า